เอโย what's up สวัสดีครับ ผมพรีเมียมจากร้าน BView Motorbike นะครับ วันนี้เราพามารีวิวรถเข้าใหม่ 1 คันนะครับ เป็นเจ้าคันนี้เลย Honda CB 150R นะครับ ปี 2017 นะ คันนี้สวยๆเลยนะฮะ มีของแต่งมาให้เต็มคันเลย แต่งคาร์บอนมาให้เต็มคันเลยนะ สวยๆเลยอย่างแรก สีดำนะครับ เดิมจากโรงงานนะครับผม นี่ มีครอบถังคาร์บอนนะครับ ลายรังผึ้งมาให้ด้วยนะ สวยๆเลย ดูนะครับแฮนด์นะแฮนด์เป็นแฮนด์ทรงปีกนกนะครับผมมีกระจกติดปลายแฮนด์มาให้ด้วย มีที่วัดโวลต์มาให้นะครับผม มีมือเบรกมือคลัตช์แต่งนะครับ ปั๊มบนแต่งมาให้นะสวยๆเลย เครื่องเดิมนะครับ ขับขี่ใช้งานได้ปกติ มีสายแต่งอะไรเต็มไปหมดเลย ไม่รู้มาดูกันเอาเองนะครับ เกียร์โยงแต่งนะ สวยๆเลย ท่อเป็นท่อ Akrapovic นะครับ ปลายดาบนะครับ สวยๆเพราะๆเลย ดอกยางหน้าหลังมีมาให้แน่นๆเลยนะครับผมใช้งานได้อีกยาวนะครับ ดูนะครับ ความล่างนะ สายถักของแต่งรอบคันจริงคันนี้สวยมาก ชิวหน้าแต่งมาให้นะครับผมสวยๆเลย บอกแล้วนะว่าของแต่งรอบคันมีกันล้มมาให้ด้วยนะ ขาตั้งยังแต่งเลยครับผม เครื่องฝั่งนี้สะอาดกริบเลย ร้านเรา service ให้หมดแล้วนะครับผม เอาไปขับกันหล่อๆเลยนะ สวยๆเลย รถอาจจะมีร่องรอยการใช้งานมาบ้างเพียงเล็กน้อยนะครับผม มีการดีดมาให้โซ่สเตอร์เงากริบเลย นี่นะครับ บังโคลนหลังนะ มีแต่งคาร์บอนลายรังผึ้งให้ด้วยสวยๆเลย สวยมากคันนี้มีท้ายสั้นมาให้ มีไฟท้ายแต่งไฟเลี้ยวแต่งมาให้นะครับ เดี๋ยวเรามาดูเลขไมล์กันเลยดีกว่า เลขไมล์อยู่ที่ 25,000 โลนะครับผมมาฟังเสียงท่อกันเลย ท่อมันถือว่าไม่ได้ดังมากเลยนะฮะ ประมาณนี้นะครับผม เสียงท่อพอๆนุ่มๆเลยนะ คันนี้นะครับเอาไปราคาเบาๆพอเปิดเสนอราคาขายอยู่ที่ 40,900 บาทเท่านั้นเองนะครับ มีเล่มพร้อมเอกสารครบเลย ใครสนใจนะช่องทางการติดต่อจะอยู่ด้านบนเลย